ครับวันนี้เราจะมาต่อสัญลักษณ์รูบิคกันเลยนะครับ อันนี้เป็น Uw ครับ ก็คือเป็นการ หมุน 2 ชั้นบนนะครับ มาทางซ้ายมือ ต่อไปเป็น Uw prime ครับ ทำตรงกันข้ามกับสูตรเมื่อกี้เลยนะครับ Dw ครับ หมุน 2 ชิ้นล่างครับมาทางขวามือ แน่นอนครับว่า Dw prime ก็หมุนมาทางซ้าย Fw ครับ หมุน 2 ชิ้นหน้าครับ มาทางขวามือ Fw prime ครับ โอเค Bw ครับ หมุน 2 ชิ้นหลังนะฮะ ไปทางซ้ายมือ Bw prime ครับ หมุน 2 ชิ้นหลังครับ มาทางขวามือนะครับ Rw 2 ชิ้นขวามือครับขึ้นบนนะครับ และ Rw prime ครับ เป็นการหมุนลงครับ Lw ครับ เป็นการลงนะครับ Lw prime หมุน 2 ชิ้นซ้ายครับ ขึ้นบนนะครับ ต่อไปครับเป็นการหมุนของชั้นในแถวกลางนะครับ หรือว่า middle layer turn เรามาดูตัว M กันเลยนะครับ ว่าหมุนยังไง หมุนตรงกลางลงครับ M prime ครับ หมุนตรงกลางขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นตัว E ครับ ดูการหมุนนะครับ E prime ครับ หมุนมาทางซ้ายครับ ต่อไปเป็นตัว S นะครับ และ S prime ครับ เรามาดูการหมุนแบบ Cube Rotation กันบ้างครับ จากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า ของตัวเรานะครับ เราจะมาดูการหมุนของตัว x กันนะครับ ว่าหมุนยังไง นี่ครับ เป็นการหมุนทั้งลูกครับ ขึ้นบนนะโดยให้สีเขียวเนี่ยมาอยู่หน้าเราแทน ต่อไปครับเป็น x prime นะฮะ เป็นการหมุนทั้งลูกเหมือนกันครับ แต่เป็นการหมุนลงนะฮะ นี่ครับ ตัว y ครับ ตอนนี้ครับสีแดงอยู่ด้านหน้าเราใช่ไหมครับ เรามาดูการหมุนของตัว y กัน หมุนทั้งลูกฮะ ไปทางซ้ายมือ โดยสีเขียวนะก็จะอยู่หน้าเรา y prime ครับ เป็นการหมุนทั้งลูกครับมาทางขวามือนะครับ ตัว z ครับ ตอนนี้สีเขียวอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ดูการหมุนครับ หมุนทั้งลูกครับ ไปทางขวามือนะฮะ และสุดท้ายครับ z prime นะฮะ ก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับ สัญลักษณ์ของรูบิกทั้งหมดนะฮะ มีอยู่เท่านี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาทำการสอนการเล่นรูบิก พื้นฐานเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง